โอ้นี่ถนนมีหลังคาวิ่งได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิม ถนนไทยแลนด์แอดมินบ้านเฮานะครับหรือเพจแอดมินบ้านเฮาแล้วก็เพจ ถนนไทยแลนด์นะครับ ช่อง YouTube ตอนนี้มา ถ่ายคลิปที่ไหนอ่ะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูมอเตอร์เวย์สายใหม่ของโคราช หรือตรงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยบน ถนนตรงนี้เขาเรียกถนนหมายเลขอะไรนี่ก็คือออกจากปากช่องมากำลังจะมุ่งหน้าผ่านลำตะคองเพื่อที่จะไปยัง โคราชหรือนครราชสีมานี่ด้านซ้ายมือนี่คือทางเบี่ยงออกไป ยังมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับท่านผู้ชม ซ้ายมือครับนี่ซ้ายมือออกไปแต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดที่จะให้เราใช้ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวมันมองไม่ค่อยชัดนะตอนนี้ผม เดี๋ยวผมจะดู โอ้อยากวิ่งมากแล้วตอนนี้อยากใช้ถนนสายนี้มากๆแล้ว รอนะครับรอว่าเขาจะเปิดให้ใช้ถนน สายเนี้ยตอนไหน แต่ตอนนี้ยัง เดี๋ยวผมจะ พาไปดูมอเตอร์เวย์ก็ตอนนี้เรายังขึ้นข้างบนไม่ได้แต่เราวิ่งข้างล่างได้นะครับตรงนี้ผมจะใช้ความเร็ว ไม่เยอะเพราะว่าแถวนี้จะมีกล้องจับความเร็วอยู่ นะฮะ ประจำเลยนะครับตั้งแต่ผมขับรถเป็นก็ตรงนี้จุดนี้ คือ เขา ตั้งกล้องนะฮะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ตั้งหรือเปล่า แต่เรามันอยู่ช่วงไหนอ่ะ อันนี้ยังไม่แซง <laughs> เพราะ เรามันอยู่ที่ถนนหลวงหมายเลข2ครับตรงนี้ถนนหลวงหมายเลข2นะครับ เดี๋ยวเราแซงขึ้นไปน่าจะไม่มีอะไรเพราะข้างหลังรถ10 ล้อแซงขึ้นมาแล้วนะฮะ มันอยู่จุดไหนเนาะน่าจะเป็นแถวๆนี้แหละน่าจะเป็นแถวๆนี้แหละ วันนี้ตั้งไหมอะนะครับออกจากปากช่องมาแล้วก็ข้ามสะพานมาแล้วก็ จะอยู่บริเวณที่มีต้นไม้เยอะๆด้านขวามือเนี่ยครับท่านผู้ชม กล้องจับความเร็วนะ ก็ไม่น่าจะมี กมที่80 68แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถนนมอเตอร์เวย์สายใหม่ บางปะอินโคราชนะครับ แต่จุดที่ผมทำคลิปให้ดูตอนนี้ก็ เขตลำตะคองแล้วกันเดี๋ยวพาดูบริเวณลำตะคองนะครับ เดี๋ยวผมทำความเร็วแล้วไม่น่า จะตั้งนะครับ นี่ ถ้าตั้งก็รถใหญ่คงไม่วิ่งอยู่กลางถนนอย่างนี้นะคิดว่าอย่างนั้น คิดว่าอย่างนั้น คลิปไม่ได้ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ ก็อย่างที่ทราบกันดีเรื่องโควิดนะครับก็ออกไป ไหนมาไหนลำบากพยายามจะเซฟตัวเองพยายามจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะก็อย่างที่ทำคลิปวันนี้ก็ ออกมาแล้วก็ถ่ายจุดตรงนี้แล้วก็วนกลับไปโนนดินแดง ก็ไม่ได้ลงรถนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อเนื่องนานละ ก็ยังไงก็ ให้กำลังใจนะครับผมก็จะมีคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันภาวนาให้โควิด หายนะให้มันหายไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ออกมาเฮ็ดคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับ มาดูโอ้สุดลูกหูลูกตาท่านผู้ชม ดูกล้องหน้ารถนะฮะ แบบ โอ้อยากขึ้นไปขับข้างบนมากๆเลยอยากขึ้นไปขับข้างบนมากๆเลย ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนตอนนี้เดี๋ยวเราไปวิ่งใต้ มอเตอร์เวย์ตรงนั้นก่อน เราก็แซงซ้ายไปแล้วกัน นี่สะพานตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไร ภูเขานะครับข้างบนภูเขาลูกนั้นก็น่าจะเป็นเขาเยเที่ยงไหมท่านผู้ชมใช่ไหมผมคิดว่าเป็นเขาเยเที่ยง ใช่หรือไม่ใช่นะคอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ด้านซ้ายมือก็เป็นมอเตอร์เวย์ละ ผมว่าขับสนุกมากนะคิดว่าคงจะสนุกเลยแหละครับ ใช้ความเร็ว แต่ก็ตามกฎหมายก็ไม่น่าจะเกิน120ถึงจะเป็นมอเตอร์เวย์ก็เถอะ <laughs> นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ผมคิดว่า คนที่จะทำความเร็วที่120ลงมาถ้าในชั่วโมงเร่งด่วนคงไม่มีนะครับ เนี่ยอย่างผมใช้ความเร็วอยู่ตอนนี้ก็120 130นะครับแบบพื้นๆเลย โอ้นี่ถนนมีหลังคาวิ่งได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม หลังคาก็คือถนนมอเตอร์เวย์อยู่ด้านบนนะครับ อัดคลิป ให้ดูนะครับบรรยากาศดีมากนะ แต่ก็ข้างนอกก็คงเป็นแดดนะครับตรงไปนครราชสีมานะครับเบี่ยงซ้ายก็เป็นปากช่องนะครับ ด้านหน้านี้ที่จะถึงก็ ลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคองนะ นี่ รีวิวนะครับรีวิวถนน ทางหลวงหมายเลข2นะครับถนน มอเตอร์เวย์ข้างบนก็เป็นมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชนะครับท่านผู้ชม ก็บันทึกคลิปบันทึกเรื่องราวไว้นะครับ ไว้ดูอีกการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะฮะว่าเป็นยังไงแต่ก็ตรงนี้นะครับในคลิป ย้อนหลัง ซึ่งถ้าเป็นช่อง YouTube แอดมินบ้านเฮาจะมีนะครับคลิปย้อนหลังซึ่ง ในช่วงระหว่างสร้างหรือก่อนสร้างนะครับ แต่เพจถนนไทยแลนด์นี่ยังไม่มีนะครับ เนื่องจากว่าเพจถนนไทยแลนด์เนี่ยผมเพิ่ง สร้างขึ้นมาแยกออกมาจากเพจแอดมินบ้านเฮานะครับ ก็จะมาโฟกัสเรื่องราวบนถนนล้วนๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม ส่วน ท่านที่อยากดูย้อนหลังก็มีนะครับในช่อง YouTube แอดมินบ้านเฮาไปค้นหาดูได้มีคลิปย้อนหลังนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวบนท้องถนนซะส่วนใหญ่นะครับ ท่านผู้ชม ในอนาคตถ้าโควิด เงียบหรือโควิดนิ่งๆไปก็น่าจะมีเรื่องราวให้ดูทุกวันให้ดูทุกวันช่วงนี้ก็3วัน4วันคลิปนะฮะ ยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้ให้ดูนะรุ่นลูกรุ่นหลานดูได้นะครับ ว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วหมายถึงคลิปนี้ในอีก10 ปีข้างหน้านะครับ ลูกหลานอาจจะกดเข้ามาดูเฮ้ยถนนสายนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ นี่ก็อัปเดตนะครับ เรื่องราวบนถนน เนี่ยคลิปนี้ที่อัดคลิปอยู่เนี่ยในอนาคตนะครับ อาจจะ10 20 30 ปีนะครับ ลูกหลานดูย้อนหลังเลนนะดูย้อนหลังเฮ้ยรถรุ่นนี้มันมีเหรอครับเนี่ยอย่างข้างหน้าอะไรดีแม็กรุ่นนี้เมื่อ คือตอนที่ถ่ายอยู่เนี่ยกำลังฮิตเลยนะครับ แล้วก็รถที่ใช้ถ่ายก็เป็นตอนนี้ Fortuner นะฮะ ในอนาคตรุ่นนี้อาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นรถอนุรักษ์อันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามนะเอามาดูต่อนะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นลำตะคองแล้วนะครับ ดูถนนหลังถนนสวยนะครับ ถนนสวย เดี๋ยวผมลองใช้เลนวายดูใช้ได้ไหม เลนวายใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้อ่ะไม่เป็นไร ก็ นี่ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเขื่อนนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นเขื่อนลำตะคองนะฮะด้านขวาก็เป็นภูเขา นะครับ เป็นภูเขาซึ่ง ก็มีชื่อว่าเขาอะไรอะคอมเมนต์มาได้ครับ นี่ดูต่อครับดูต่อครับ ข้างหน้าก็เป็นนิสสันนาวาร่านะฮะ นิสสันนาวาร่าปีไหนไม่รู้นะครับอันนี้ตัวนี้น่าจะเป็น4ประตู อันนี้ควันนี้เขาอาจจะเป็นควันธรรมชาติมันไม่ใช่ควันแต่งนะ อันนี้เขาก็เป็นนิสสันนาวาร่าตัวใหม่มั้งใช่ไหมไม่ใหม่เท่าไหร่ มาดูถนนสวยนะครับ ถนนสวยปี 2564 ที่บันทึกคลิปเรื่องราวนี้ไว้นะฮะเดือนกรกฎานะครับ นี่ ถนนสวยข้างบนมีกังหันลมด้วยครับท่านผู้ชม ข้างบนมีกังหันด้วย น่าจะเป็นเขาเยเที่ยงแหละถ้าไม่ผิดนะครับ หรือผิดยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับเขาเยเที่ยงมันเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนเข้าไปดูใน รีวิวในไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Google ก็ได้นะฮะ มาดูด้านหน้าเป็นสวนท้าวสุรนารีนะฮะ เป็นจุดพักรถครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายมือเป็นจุดพักรถแต่ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยสวยงามมากนะฮะ ในมุมของผมนะครับท่านอื่นอาจจะมองต่างจากผมก็ได้นะ วันนี้ถนนก็โล่งดีหน่อย บันทึกคลิปมาให้ดูนะครับมีไมค์ให้ดูด้วยตอนนี้ ก็ใส่104ขึ้น เนินนะฮะรถหมูด้านซ้ายมือ นะครับ นี่ขึ้นเนินมาแล้ว เห็นถนนอีกไหม ก็ไปดูต่อนะครับ ถนนสวยงามนะครับท่านผู้ชม ถนนสวยงามมากๆ ถนนมีหลังคา แล้วหลังคาก็วิ่งได้ด้วยว่างั้นนะครับ ครับปกติก็จะมีคลิปให้ดูทุกวันนะจะมีคลิปให้ดูทุกวันแต่เนื่องด้วยว่าช่วงนี้โควิดนะฮะ ก็ออกไปถ่ายคลิป ลำบากหน่อยเซฟตัวเองอยู่กับบ้านแต่วันนี้ก็ตัดสินใจออกมานะครับก็วิ่งตรงมาเลยแล้วก็ขึ้นกลับอัดคลิปกลับก็พยายามจะไม่ลงรถด้านซ้ายมือนะครับอย่างที่ว่านะครับ เขื่อนลำตะคองนะถ้าไม่ใช่โควิดก็น่าจะผมก็ว่าจะแวะเข้าไปดูข้างในสักหน่อยตรงจุดพักรถตรงนี้ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมากๆ ไม่รู้ว่าถนนทางเขาเรียกอะไรนะมอเตอร์เวย์เนี่ยจะเริ่มใช้งานได้วันไหนเดือนไหนปีไหนนะฮะ ใครรู้คอมเมนต์มาได้นะครับผมไม่รู้จริงๆนะฮะ ก็อัปเดตรีวิวให้ดูตรงนี้เป็นอะไร ข้างหน้าโอ้สวยงามมันถ้ามีภาพมุมสูงผมก็ สวยแต่ผมมีโดรนแต่บินถ่ายไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย ห้ามวิ่งเกิน100ห้ามวิ่งเกิน90ดูไหม โอ้สวยสวยงามอีหลี สีคิ้วเข้าเขตสีคิ้วแล้วครับท่านผู้ชมอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก่อนหน้านี้เป็นอำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาเช่นกัน สวยสวย นะครับอยากวิ่งข้างบนมากเลย เมื่อก่อนไม่มีนะครับไม่มีแบบนี้นะครับ ไม่มียังไงเข้าไปดูได้นะครับใน YouTube มีนะฮะ ดูย้อนหลังได้นะครับเคยทำคลิป ไว้ก่อนหน้านี้อยู่นะครับนี่ถ้าอยู่ข้างบนเราต้องตรงไปนะครับตรงไปหนูสุดลูกหูลูกตาแต่เราวิ่งข้างล่างถนนหลวงหมายเลข2เนี่ย เราก็ต้องเบี่ยงออกขวาอาจจะอ้อมหน่อย เบี่ยงขวาออกมานะครับท่านผู้ชม นี่ก็ถ่ายเป็นคลิปพิเศษหน่อยให้ดูบรรยากาศ ทางหลวงหมายเลข2ช่วงลำตะคองนะครับให้ดูบรรยากาศด้านบนเป็น ทางหลวงเอ้ยไม่ใช่ดิทางด่วนนะครับ ทางด่วนก็คือทางยกระดับอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกทางอะไรอ่ะมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์สายใหม่นะครับช่วง ลำตะคองนะฮะ จริงๆมันก็มีระยะทางตั้งแต่บางปะอินนะครับอยุธยานะครับ มาจนถึงนครราชสีมาเลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จก็รอดูแล้วกันติดตามไว้เดี๋ยวเสร็จตอนไหนผมจะขึ้นไปขับ ถ่ายให้ดูด้วยนะครับบรรยากาศด้านบนเป็นยังไงนะฮะ กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วด้านหน้าก็จะเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรกลางดงไหมแถวนี้ ก็ยังไงเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าผมจะไปถ่ายอะไรมาให้ดูนะครับ เป็นคลิป พิเศษขึ้นมาให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นคลิปมาจากขอนแก่นนะครับอยู่ๆก็มาลำตะคองเลยมันไม่ต่อเนื่องนะครับก็ให้โควิดหายแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ